แล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเพาะเห็ดอันนี้นะครับไปทำเป็นเขาเรียกว่าโรงเรียนได้เราก็เลยมีโครงการที่จะมอบเห็ดก็เมื่อเราประชาสัมพันธ์เราจะแจกท่านละสองก้อนเอาไปทดลองก่อนนี่นะครับก็มีผู้สนใจเป็นพันคนเลยนะครับก็มีโรงเรียน ที่ซึ่งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะฉายให้ดูนะครับว่ากรรมวิธีในการเพาะเห็ดนั้นเป็นอย่างไรนะครับถ้าเผื่อเกิดสมมุติว่าโครงการอันนี้ที่เราแจกก้อนเห็ดกันนะครับสอนให้นักเรียนนะครับรู้จักหลักเศรษฐหลักเศรษฐกิจนะครับหลักหลักเศรษฐศาสตร์นะครับเพื่อให้สอดคล้องนะครับกับท่านสนใจที่จะอยากทำโครงการ อาจารย์ก็ทำหนังสือจากโรงเรียนนะครับแจ้งความประสงค์ที่จะขอรับ
นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ก้อนเชื้อเน่าได้
แล้วนะครับที่นั่งอยู่ด้านหน้านะครับก็อันนี้เดี๋ยว ครับผมเอ่อ โอเคนะครับโรงเรียนบ้านทุ่งส้มปล่อย อันนี้ที่ที่ที่เราให้อ่านะครับ มีทักไปด้วยกันนะครับก็ก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ เห็ดนะครับมันบอกว่าเห็ด อะไรเห็ดมิวกี้นะครับหรือแม้กระทั่งเห็ดหลินจือซึ่งซึ่งเห็ดพวกนี้นะครับผมผมจะบอกว่า
โอ้ยโทษโทษลูก
ของนิยมครูนะครับที่ที่จะทำประโยชน์ให้กับ ครูแอลนะครับ ครูแอลหรือว่าอาจารย์พินวันนิยมนะครับตัวนักเรียนเองพี่น้องครอบครัวของนักเรียนครูแอลก็ก็นะครับแม้กระทั่งเจ็บไข้ไม่สบายอะไรอย่างนี้นะครับก็ยังโทรศัพท์แล้วก็สอนหนังสือที่ภูเก็ตยาวนานมายี่สิบกว่าปีนะครับตั้งแต่รุ่นที่ที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ซึ่งหนูทุกคนเนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับในลำดับต่อไปก็ก็จะเป็นการกล่าวครับตำแหน่งสุดท้ายก็ก็เป็นเจ้าพนักงานที่ดินนะครับหรือเป็นที่ดินจังหวัดเนี่ย
เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา เพราะถือว่า คนที่เล็งเห็นถึงความศึกษาเป็นอย่างยิ่งเป็นผู้ที่ก่อสร้างโรงเรียนต่างๆ
เรามา ไหว้ครูกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะวันนี้เราเราจะมีมา มอบพวงมาลัยนะครับไม้ให้กับครูแอลนะครับ
ส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึง มาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู ใส แต่ว่าใคร นอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นพระเจ้า
คนจาก สิบสี่ โรงเรียน ดังรายนามต่อไปนี้ ลำดับที่สองนมัสการ
ตัวเล็กกับเพื่อนเลย นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ลำดับที่สิบเอ็ดเด็กหญิง
ตั้งใจเรียนนะ
ลำดับที่สิบหกขาว ลำดับที่สิบเก้าเด็กหญิงนิชาภาเอียดสงครามโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายอำเภอยะ ลำดับที่ยี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการมอบทุนการศึกษาขอขอบพระคุณทุก
ขอบคุณครูแอลกันสักนิดดีไหมนะเดี๋ยวเราจะมี เอ่อตัวแทนนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องนะครับเป็นผู้กล่าวขอบคุณนะในนามในเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอรรถพล ศรีคล่อง กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านเขาสุสมิท อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ผมในนามของตัวแทนผู้รับทุนต้องขอขอบพระคุณเครือนิยมกรุ๊ป ที่จัดโครงการแบ่งกันปันสุขให้กับนักเรียนและมอบ ก้อนอิฐให้ เพื่อเป็นอาหาร กลางวันให้กับ ให้นักเรียน ขอขอบคุณครับ
อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม สาม หนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสอง สองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
กิจกรรมในวันนี้นะครับที่เราจัดขึ้นเนี่ยเพราะเรามีความรู้สึกว่า วันหนึ่งนะครับเราทำธุรกิจนะครับแล้วเราได้รับอะไรจากสังคมนะครับมากมายนะครับเพราะฉะนั้นพอมาถึงวันนี้อะไรที่เป็นสิ่งดีๆที่เราอยากตอบแทนให้กับสังคมได้นะครับเราก็อยากจะตอบแทน ครับ
วันนี้เรามีอะไรบ้างคะกิจกรรมที่เราจัด
กิจกรรมในวันนี้ก็ประกอบไปด้วยสองกิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกก็คือ กิจกรรมมอบทุนการศึกษา ของครูแอลนะครับคือครูแอลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นพี่สาวของผมเองนะครับแล้วก็ครูแอลเนี่ยก็คือเป็นครูมาตลอดชีวิตก็ ผูกพันกับลูกศิษย์นะครับแล้วก็ชีวิตของครูแอลก็คือมีแต่คำว่าลูกศิษย์อยู่ในสมองทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นในวันที่คุณแอลจากไปเนี่ยก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับก็มาร่วมในงานในงานในงานศพเนี่ยเยอะแล้วก็ทำบุญนะครับเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออถ้าเผื่อเกิดเงินที่เขาทำบุญนะครับเราเราจะมารวมเป็นกองทุนนะครับมารวบรวมเป็นกองทุนเพื่อที่จะเขาเรียกว่าจะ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 ต่อยอดของของความรู้สึกของคุณแอลที่มีกับลูกศิษย์นะครับให้มันยั่งยืนตลอดไปก็เลยคิดว่าเราจะเอาเงินทำบุญทั้งหมดนะครับเอามาตั้งเป็นกองทุนเพื่อการศึกษาแล้วเราก็จัดจะจัดพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กที่ที่เรียนดีแต่ขาดแคลนนะครับแล้วเราก็จะจัดในวันที่ห้ามีนาคมซึ่งเป็นวันเกิดของครูแอลนะครับทุกๆปีนะครับนี่ก็ก็นี่นี่นี่ก็คือเป็นโครงการแรกโครงการที่สองก็คือโครงการเอ่อเห็ดเพื่ออาหารกลางวัน นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าบางทีเราทำอะไรนะครับก็ก็อยากจะทำให้มันยั่งยืนนะคือคือมองว่าโครงการเพาะเห็ดเพื่อเป็นอาหารกลางวันเนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับสำหรับนักเรียนก็คือในเรื่องของ อาหารกลางวันสำหรับเด็กนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่างบประมาณในเรื่องของอาหารกลางวันที่จะให้กับเด็กเนี่ยค่อนข้างจะน้อย เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นสิ่งที่เราจะช่วยเสริมได้ เราก็อยากจะช่วยเสริม แต่เราไม่ได้มองเพียงแค่ว่าเห็ดอันนี้จะไปเป็นอาหารกลางวันนะครับ เราคิดว่าเราเริ่มต้นให้เขาให้เขาไปต่อยอด ต่อไปถ้าเผื่อเกิดสมมุติว่าเขาเอาเห็ดนี้ไปเพาะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการเพาะนะครับทำปิดกรรมเป็นกิจกรรมของนักเรียน ต่อไปเนี่ยครับก็อาจจะจะเพาะในจำนวนเยอะๆ แล้วก็เอาออกมาจำหน่าย แล้วก็จะกลับคืนเข้ามาสู่เป็นรายได้ให้กับนักเรียน เพื่อที่จะไปทำโครงการอะไรต่างๆนะครับ ให้กับนักเรียนได้ เรามองในจุดนี้นะครับ แล้วเราก็ก็จะพยายามนะครับที่จะจะทำสิ่งต่อสิ่งเหล่านี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเหมือนมอบทุนนี้เรามอบทุนละเท่าไหร่
มอบทุนนี้เรามอบทุนละ สองพัน นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ทุนนะครับ แต่แต่แต่อย่างที่บอกครับว่าปีนี้เราเราเพิ่งทำปีแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เวลาค่อนข้างจะน้อย เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเราเรากำหนดว่าเราจะแจกทุนเนี่ยในวันที่ ห้า มีนาคม แล้วเราก็เริ่มประชาสัมพันธ์ไปเมื่อเมื่อต้นเดือนกุมภานะครับ แล้วเราต้องมาคัดเลือกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีแบบ ส่งหนังสือไปถึงโรงเรียน แล้วก็ให้โรงเรียนนะครับ ก็คือคัดเลือกเด็กมาให้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ผมก็ก็ก็โอเคนะครับ เพราะ คือ หลายๆคนที่มองในภาพของธุรกิจนะครับ ก็อาจจะมองว่าด้วยสถานการณ์โควิดอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าสภาพเศรษฐกิจนะครับ มันจะทำให้หลายๆธุรกิจเนี่ย drop ลงนะครับ แต่ในส่วนของ ภาคการประกันนะครับ ต้องยอมรับว่ามันก็สวนทางนะครับ ก็คือคือมันจะมี ส่วนอะไรเขาเรียกว่าส่วนเพิ่มขึ้นการเติบโตของธุรกิจเนี่ยสูงนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ก็มีการเติบโตก็ก็ประมาณเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมผมเข้าใจว่าธุรกิจการประกันชีวิตเนี่ยมันก็จะอยู่ควบควบคู่ไปกับการดำรงชีวิตของผู้คนเนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเกิดแก่เจ็บตายนะครับ เมื่องั้นธุรกิจประกันชีวิตก็ยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่า จะมีสถานการณ์โลกอะไรเกิดขึ้นนะครับ ธุรกิจประกันชีวิตก็ก็ยังไปได้นะครับ แต่วันนี้คือคืออย่างที่บอกว่าเราอะมีปณิธานว่า มากกว่าคำว่าประกัน นะครับ คือทุกวันนี้เราทำธุรกิจก็คนทั่วๆไปก็อาจจะมองว่าเออขายประกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เรากำลังจะให้เห็นว่า เงินเงินทุกๆบาททุกสตางค์ของลูกค้าที่เข้ามาหาเรานะครับ เงินส่วนนั้นน่ะจะก็จะกลับคืนสู่สังคมในรูปแบบของกิจกรรมอย่างที่เราทำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็อยากจะบอกว่าน้องๆที่ตกงานหรือว่าน้องๆที่เพิ่งจบนะครับที่ที่ยังไม่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับ เข้ามาศึกษาธุรกิจนี้ดูนะครับ ก็ธุรกิจนี้ถ้าใครที่มีความตั้งใจจริง มีความมุ่งมั่นนะครับ ผมคิดว่ามันก็ก็น่าจะเป็น อาชีพหนึ่งนะครับ ที่คุณจะทำได้อย่าง ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงนะครับในอนาคตครับ
เนื่องจากมีสถานการณ์โควิดนี้ทำให้คนหันมาทำประกันแล้วก็ดูแลตัวเองกันมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าปัจจุบันนะค่ารักษาพยาบาลต้องยอมรับว่าแพงมากๆ ผมเองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ขึ้นไปกรุงเทพแล้วก็มีอาการเอ่อเขาเรียกว่าเป็นนิ่วในไตนะครับ ก็ก็ไปเข้าพักที่โรงพยาบาล ก็ต้องทำการสลายนิ่วโดยเร่งด่วน ค่าใช้จ่ายคุณเชื่อไหมว่าสองแสนนะ
ใช่
ครับ ก็ยังนึกว่าเออนี่ถ้าเราไม่มีประกันสุขภาพนะครับ ก็คงจะลำบากพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องชาวไทยนะครับ ว่าถ้าพอมีกำลังนะครับ ถ้าพอมีกำลังก็อยากจะให้เจียดเงินสักส่วนหนึ่งนะครับ มามามาดูแลในในในส่วนพวกนี้บ้างนะครับครับ